สวัสดีครับ วันนี้พี่แว่นจะไปพัทยากับพี่โคแล้วก็พี่อาร์ตนะฮะพี่อุ้ยตอนแรกนัดแล้วแกเงียบไปคงไม่ได้ไปแล้วแหละพี่อุ้ย เตรียมของมาแล้วกระเป๋าหนึ่งนะฮะ มีแค่ slipper รองเท้าวิ่งแล้วก็ อันนี้ไม่ได้ไปนะครับ คอมพี่แว่นยังไม่ได้จัดเลยครับเอามาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเอาไว้รอกลับมาจากพัทยาก่อนนะฮะค่อยจัดระหว่างรอเดี๋ยวเล่นฟีฟ่า22รอนะนัดไว้ 10 โมงฮะตอนนี้ 9:14 เล่นได้สัก 2-3 เกม กำลังเดินทางครับ อุ้ยแว่นใหม่เนี่ยซื้อกี่บาท
เอาสวย ไม่กี่ตังค์
เฮ้ย
7,000
เย้ยเลนอ่ะ
เนี่ยรวมมาแล้วมันลดราคาอยู่
ไม่ได้เล่นสายตา
30 กว่าเปอร์เซ็นต์
แล้วใส่แว่นกันแดดทำไมไอ้เหี้ยฝนตกพี่มืดเลยเนี่ย
อยากใส่ก็ให้
พี่ไก่พี่ไก่สวัสดีครับ มีพี่โคกับพี่มิวครับ พี่โคแบบ รับบทเป็น คนขับนะ
ค่อยมีเดี๋ยวสลับกัน
ไม่เดี๋ยวปั๊มหน้า มากลาง
โคน้ำมันเหลือเท่าไหร่วะเพื่อน
ที่ถัง
ครึ่งถังโอเค ชลบุรี เราอยู่บุรพาวิถีครับ ฝนตกนิดหน่อย
อากาศดูชุ่มฉ่ำ
ไอแทนอยู่เกาะล้านกับจูดี้ บอกว่าเหมือนเป็นหาดส่วนตัว
เหรอ
คู่นี้มันยังไงเหี้ยตัวแรงกับตัวแรงเจอกันไม่บอกเลย
เออก็เลยก็มันก็น่า
ปรมาณูบอกเลย
เออก็ปลามันดู
ปรมาณู บึ้มบึ้ม
5 นาที 2 โล
ถึงแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปกินร้านอะไรนะครับคิดอน
จุกโจ้
จุกโจ้จุกโจ้
จุกโจ้พี่โคทำไมต้องร้านนี้ครับ
อันนี้อร่อยพี่คนในพัทยากินกันไม่ใช่คนกรุงเทพกินจะไม่ค่อยมีคน
อ๋อเป็นคน local กิน
ใช่
เป็นอาหารป่า
โอ้ย
มีฤาษีไหม
อาหารป่าอาหารทะเล
ฤาษีผมขอจัดฤาษี
มีฤาษีผัดเผ็ดไหม
ผลไม้ขอเป็นมักกะลีผล
จบมาแล้ว
อันนี้เป็น
เอ็นหอย
เอ็น
เอ็นหอยผัดฉ่า
เอ็นหอยผัดฉ่า อันนี้เป็นเมนู recommend ของพี่อูครับ อร่อย
หน้าตามันอาจจะไม่น่ากินมันคือน้ำหมึก แต่มันจะ
คืออะไร
ปลาหมึกผัดสีดำอะไรไม่รู้
ผัดสีดำเลยว่า
ผัดสีดา
มัน
เมนูอะไรไม่รู้แต่ว่าเนี่ย
ปลาหมึกผัดสีด
คือน้ำหมึกไง
ใช่เหรอ
คือน้ำหมึก
ไม่ใช่
น้ำหมึก
กินไม่ได้นะเกาน้ำหมึก
ไม่เคยกินหรอ
กินได้กินได้เมื่อกี้
มันคือน้ำหมึก
อร่อยอร่อย
ไม่เคยไก่สั่ง เรามาร้านนี้ไม่เคยสั่ง
ำเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างครับ
รสชาติมันกลมกล่อมนะ
อร่อย
มันพอดีพอดีอ่ะ
อร่อยดีนะ
ผัดเผ็ดหมูป่าอันนี้กินได้ป่ะ
ได้หมดฮะ ตอนนี้เช็คอาการอยู่ พริกแกงเข้าคอเลยเมื่อกี้
เข้าคอ
ดีว่ะ
เฮ้ยดีว่ะนี้
ใช่เหรอ
มันด้วยความที่หมูป่ามันก็จะหนึบๆหน่อย
ผมชอบมะเขือผมชิมมะเขือได้ไหม
มะเขือหมูอะ หมูป่ามันจะมีไขมันปะ
หมูเลี้ยงหมดแล้วเหรอเนี่ย ไม่หรอ
รสชาติดีนะ
อร่อย
อร่อย
เนื้อปูผัดผงกะหรี่อ่ะKirosZ อันนี้กินได้ไหม
ได้
ได้ทุกเมนูตอนเนี้ย
ดูดิ
ไอ้ออกแนวหวานหน่อย
เนื้อปูแบบเด้งๆเลย
อ่ะ เดี๋ยว
ร้อน
ร้อน
เป็นไงบ้างฮะ
อะไรเอ่ย
ไข่ปลาริวกิวเอาไหม
เดี๋ยว
ลูกชิ้นปลากายเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย
อ๋อ
นะครับก็แต่เขียวหวานเขาสีแบบ สีมันสุกี้เหมือนกันนะพูดถึง นี่ครับ
เขียวหวานลูกชิ้นปลาอินทรี
ปลาอินทรี
ไปสีปลากายไปสี
ปลาอินทรีครับ
นี่เมนูนี้พี่โฟนแนะนำแต่คนชิมโดย KirosZ
ผมอยากกินอันนี้
กินไปแล้ว
ไปแล้วอ่ะ
กินได้
นุ่มนวล
นุ่มนวล
ไม่ได้รู้สึกถึงแบบพริกแกงมาก
แต่สิ่งที่ดึงดูดความสนใจผมอ่ะ
มันไม่ใช่อย่างที่คิดนะ
มันคือมะเขือ ผมชอบกินมะเขือ
ไม่ใช่รสชาติที่ผมคิด
อะไร
นึกว่ามันจะดิบกว่านี้หมายถึงว่านึกว่ามันจะ
จะโหด
มันจะโหดกว่านี้
นุ่มนวล
หวานนุ่มนวล
นุ่มนวลมันคือรสชาตินุ่มนวลอ่ะ เขาลืมใส่พริกแกงเขียวหวานป่ะ
ไปเลย ถึงแล้วครับพี่แว่นพักคืนแรกที่ โรงแรมเครปนาราเคปดาราหรือไม่แน่ใจชื่อโรงแรมอะไรวะ ว่าพี่อาร์ตพี่จองเคปดารา เคปดารานะฮะ ก็ ห้องกว้างมากครับที่จริงพี่แว่นต้องอยู่2เนาะแต่พอดี ผู้สาวไม่ว่างครับโห โห นี่ฮะ เป็นวิว ติด โอ้ my god โอ้
สวัสดีครับ
โอ้
โอเคอยู่ไหมฮะ
โอเคโอเค
4,000
คือสิครับ วิวติดหาด
โลชั่นน่าจะถึง
นี่ฮะ
ว่ะ สวยจริงจังเลย
ครับนี่เราอยู่ตรงเขาเรียกว่าหน้าหาดอันนี้เป็นหาด
ใช่
ของที่นี่ฮะ
น่าจะไปหาโรงแรม
เครปดาราผมรอกินเครปอยู่เนี่ย
อย่างงาม คนละเคฟ
ไป ต่อไป
ผมต้องกี่ชั้นแล้วนะพี่
คือ
ผมชอบทางบันไดเขาอะ
มันจะวนๆเนาะ สวยดี
อันนี้คือเราอยู่พัทยาเหนือพัทยาใต้หรืออะไรครับ
อย่างพี่แว่น พัทยาไม่รู้ไอ้เหี้ย กลางมั้ง
พัทยากลาง
นี่ ก็เดินลงไป
ได้ฟิวโคตรดี
นี่โคตรดี แต่วิ่งลำบากอยู่นะเดี๋ยวดูก่อน พี่อยากขอสัก ครึ่งชั่วโมง อ๋อมีแค่นี้ ไปนู่น ที่อาจจะสามารถวนไป นู่นได้ วิ่งไปนี่ วนไปนู่น
นี่ก็ไปยังโขดหินไปเลยเหรอ
โอ้โห โคตรแจ๋วเลย ดูดิ นี่คือที่เราพักอยู่นะฮะ
เคฟดาว สวยงาม
ถือว่าสวยนะ ที่วิ่งกลับไปกลับมาได้
ได้ระยะอยู่ไหม
Take all these things I know, even take the telephone. I heard it said so long ago. We'll all be saved by rock and roll. We'll all be playing in That band. We'll all be praying on our knees, we'll bow our heads and raise our hands. It'll shake us by our soul, and we'll praise that rock and roll. You can have my home and have the
ตำแหน่งของวิว ตรงแหลมที่ไม่น่าจะมีชื่อนะฮะ จุดนู้นก็สุดแล้วนะครับ มีต้นไม้ให้นั่งร่มๆนิดนึงนะครับ บางกลุ่มก็มาตั้งเต็นท์บาร์บีคิวกัน แล้วก็มีโขดหินตรงนู้นที่น่าจะเป็นต้องปีนขึ้นไปอย่างตั้งใจ นะครับ สวยงามมาก
พี่แว่นวิ่งเบาๆนะเพราะว่า หน้าหาดที่นี่มันลาดเอียงค่อนข้างเยอะ มันทำให้วิ่ง ไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ มันจะเอียงเยอะหน่อย คราวที่แล้วที่เคยวิ่งบนทรายอ่ะ ที่ไหนนะที่ไป outing กันอ่ะ หาดมันจะกว้างเนาะ แล้วมันทำให้ มีพื้นที่เรียบพี่แว่นวิ่ง10 โลเท้าเปล่าด้วยตีนพองไป <laughs> อันนี้เดี๋ยว เรื่อยๆแล้วกันนะสัก40 นาที แต่อากาศดีครับ เจอคนก็ต้องเอาแมส ขึ้น พอไม่มีคนอ่ะก็เอาแมสลงหายใจโล่งดี นะ หาดยังสกปรกอยู่ครับ บางจุด ยังไม่มี เหมือนตรงเนี้ยยังถือว่าสะอาดนะพอวิ่งไปตรงนู้นอ่ะจะสกปรกหน่อย เหมือนยังไม่มีเจ้าหน้าที่มาทำความสะอาดนะฮะ ว่ากันต่อไป วิ่งเสร็จแล้วครับ40 นาที ได้เหงื่ออยู่ นิดหน่อย ฝนตก ดีนะไปวิ่งมา วู วูวูวู เที่ยวหน้าฝนก็อย่างนี้แหละครับ เฉียผมแหว่ง เที่ยวหน้าฝนก็อย่างนี้แหละครับ นะ เดี๋ยวไปกินข้าวครับ เดี๋ยวรอพี่อุ้ยมาแล้วไปกินข้าว มื้อเย็นวันนี้ฮะ เป็น ร้านอาหารเกาหลีของน้องฮัน
ครับน้องฮัน
ทีมงานพับจีนะครับ เราทำงานด้วยกันมาหลายปีนะฮะยังไม่เคยมาอุดหนุนเลย นี่ร้านใหญ่มาก นี่เราเป็นห้องส่วนตัวขอบคุณครับ นี่ เดี๋ยวพี่อุ้ยก็กำลังจะมาแล้วนะครับ พี่อุ้ยมาแล้วครับ นี่กินแล้วก็กลับนะครับแล้วพรุ่งนี้เช้ามาใหม่กินอาหารเช้า
เช้า 8 โมงนะเว้ยออกเทศตี 5นะ
ได้
อันนี้เครื่องเคียงนะฮะ โอ้เครื่องเคียงเยอะหมดเลย
ดีกว่าเนี่ย
อันนี้ไก่ทอดอันนี้อะไรนะ เหมือนลูกชิ้นปลา
feel เหมือนลูกชิ้น
กิมจิอันนี้อะไรไม่รู้อันนี้อะไรนะอะไรนะ
จับแชร์
จับแชร์
ขนาดย่อย ขนาดย่อม
อันนี้น่าจะ รอกับของย่าง
ตอนนี้เหรอคะ
หมูสามชั้น
ตอนนี้เหรอ
หมูสามชั้น
ไม่เป็นไรจ้ะไม่ตรวจตอนว่างเลย
โอ้ โห
วางให้เราวาง
อย่าลืม เรียบร้อยเป็นไงบ้างอร่อยไหมครับมื้อนี้ ไก่เป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับ
แดง
ทำไมไก่หน้าแดงอะครับ
ไม่กินนิดเดียวก็แดง
น้อง
โอ้
บอกเอาเบียร์ห้าบอกก็ได้
พี่โคอร่อยไหมครับ
อร่อยมากครับอยู่พัทยาสาย 3 ชื่อ ฮัน
บุรี
ฮันบุริ
ถ้ามาไม่ถูกบอกว่าฮันสายสายสามอยู่ไหน
ฮันสาย 3ไอ้
ฮันสายสามอยู่ไหน
ไม่ใช่
นี่ฮันสายสาม
ฮันสายสาม
ฮันบุรีการ์เด้นอร่อยมากท่านผู้ชมดีมาก
มือนี้บอกไว้เลยราคาย่อมเยาวหมดไปเท่าไหร่ 80,000
ไม่ใช่
เขาลดให้แล้ว
4,000
เขาลดให้แล้ว
นะฮะ ก็อร่อยนะผมกินอาหารเกาหลีมาเยอะ
ยกนิ้วให้เลย
นิ้วโป้ง
นิ้วโป้ง
เช้านี้ที่สดใส สดใสไหมครับ
สดชื่น
ตอนนี้9 โมง ไปไหนพี่อุ้ย
กินข้าว
ร้าน
แก้วกะเพรา
แก้ว กะเพราปู
ไม่รู้มีปูหรอน่าจะเด็กแก้วนะเอาแก้วไปผัดนะ
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ พัทยาคนก็จะเช็คเอาท์แล้วก็กลับ ต่างจังหวัดเยอะแต่เราอยู่กันอีกวันหนึ่งเดี๋ยวเราจะไป พักที่ไหนนะ
ชื่ออะไรวะจำไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยถามกันทุกรอบคือ
จำไม่ได้วะ
พี่อาร์ตพี่โคเป็นคนจองเขารู้เนี่ยนี่กูไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนเนี้ย
ใช่
อันนี้ เดี๋ยวเราไปแก้วกะเพราปูกันอีก ประมาณ
5 นาที
5 นาทีถึง ไม่น่าจะได้กินครับ
คนเยอะ
ดูดิ คนเยอะมาก คนเยอะมาก จากแก้วกะเพราเราไป เดี่ยวกะเพรา
มึงยังชอบเลยมา
กูจะต้องแดกมึงให้ได้กะเพรา <laughs> อ้าว
ของขึ้นชื่อพัทยาไงในกะเพราเนี่ย
กูต้องแดกมึงให้ได้นะ <laughs> เพราะว่าตั้งใจไว้แล้ว ก็ต้องกิน ไปเดี่ยวกะเพรา
ใช่
12 กิโลเมตร
อิ่มเลย
อร่อยไหม
อร่อยมาก อิ่มทิพย์ไอ้ห่า
ร้านปิด <laughs> โอเคเดี๋ยวไปอีกร้านหนึ่งจำชื่อร้านไม่ได้อะห่างจากเดี่ยวกะเพรา 4.6 กิโลน่าจะเป็น
อ่านทะเลแล้ว
เป็น กั้งกะเพรา
โอ้โห
ไปกันต่อครับ
ลุย
ร้านที่3ครับร้านที่3ชื่อว่าครัวป้าติ๊ดนะฮะ ลูกค้าเยอะรอนานนิดนึงนะฮะ มา2อย่างละ
อ๋อโอเค
กะเพรากับหมึกไข่เค็ม
ครับผม นะ ครับพี่ดีดีครับมือเกมทานเลยจ้ะน้อง
ใช่ปะไข่เค็มปะ
ครับมือเกมครับทานเลยทานเลย
อันนี้คืออะไรครับ
ต้มข่าทะเลฮะพี่อาร์ตเขาชอบมากเขากินไก่ไม่ได้แล้วเขาเลยต้มข่าทะเลแทน
มันคือ ต้องกะทิอะไร
ไม่เผื่อ
กินก่อนอาจิ้มอาจิ้ม
ไม่เยอะ
อาจิ้ม
ไม่มันมีกลิ่นไม่
รสชาติ
ไม่เหรอ
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
มีความนัวอยู่
จัดเลยครับ
เนื้อนี่มันเนื้อสันนะ
ไหนรู้ไปหมด
เนื้อสันใน
เฮ้ยไอ้เดี๋ยวก็ใส่เห็ดเลยวะ
ชิมจะ เจ๊บัวร้อนๆนะลวกปากนะผมบอกก่อน
โอ้ยกล้องก็มารอด้วย
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
ผมว่าเมื่อกี้ที่เขาโขกอ่ะใช่
ฮะ
แต่ดูมันเหมือนแบบ
นม
แกง
โอเค
เมื่อกี้ที่เขาโขกใช่
นัวนัวนัว
มันคือพริกแกงเขียวหวาน
ไปเรื่อยมึง
ร้อน
นัวดีนัวดี
ร้อนเหรอ
รู้ว่าทำไมปลาร้ามันมีกระชาย
เออ รสชาติมันแปลก
มันมีกระชายอ่ะ
อ๋อใส่กระชาย
เขียวหวานไม่ใส่กระชาย
ๆไม่เขียวหวานป่า
อ๋อต้องลองต้องลอง ผัดฉ่าปลากระพง แมนบัว
น้ำนิดหนึ่งน้ำหนึ่ง
เป็นน้ำดูเนิน
ผัดฉ่าปลากระพงนะท่านผู้ชม ปลาติดนะ ติดแตก เฮ้ย อันนี้ดีฮะเนื้อปลาดีมากเลย
ดีเลยเหรอ
อ่าไม่เอารสชาติดิ
ใช้ได้
Black Street House สวยดีครับ เรามากินกาแฟกันที่นี่ อ๋อ
Backstreet Boy
Brexit Boy Brexit Boy
อ๋อเอาต้นบัตรครับร้านเหล้า
<laughs>
เอาต้นบัตรนะฮะ
เอ้ย
อันนี้ร้านเหล้า
มีปั๊มเมื่อวาน สวยๆครับ เรามาแมนสัน
เมสัน
เมสัน กู
เอาครับ
เมอ๋อ MASON เมสัน หรูหราฟ้าผ่ามาก
มึงบ้าเหรอ
<laughs> โควิดหมึก โอ้ย โคตรแจ๋ว สวยมากครับ
เหมือนวิวหลังบ้านผมอะ
โอ้ ยุ้ย
ครับ
ทำไงวะอยากแช่
เอาน้ำร้อนหรือน้ำอะไร
ร้อนดิร้อนร้อน
ร้อนจัดเลยนะ
อืม อันนั้นคือ
น้ำร้อน
ไม่มึงต้องปิดนั่นก่อนปะ
ให้มันเคลียร์ไอ้นี่ก่อนเลย
ไม่เคลียร์แล้วช่างแม่งเถอะ
มันก็
ปิดไง อ๋อแล้วเมื่อไหร่จะเต็มวะเนี่ย มี
ให้เด็กๆให้เด็ก
บัสคริสตัลใส่ตอนไหน
ไหน อันนี้ให้เด็กๆขึ้นมาให้พี่เลยไหมคะ
<laughs> เอ๊ะ แปลกๆเพราะไม่มีที่ขัดแล้วนี่อะไรไม่รู้ อ๋อนี่อันนี้ shower gel
อันนี้ยังใส่ตอนที่มันนี่เลยมั้ง
อ๋อ ไม่มีวิธีใช้บอกด้วยผมก็ไม่เคยแช่อะไรพวกนี้
น้ำร้อนแน่นอน
อย่างนี้คือร้อนเลยใช่ไหมก็ต้องแบบเอาให้อยู่ได้นะพี่
พี่ลองจับแตะน้ำดู
น้ำเย็นไอ้สัตว์
อุ้ยน้องเจ้าเอา
<laughs> ถามจริง เออว่ะ เออโอเค รอ คือนี่เป็นโรงแรมที่ห้องน้ำ
ใหญ่กว่าห้องนอน
ใหญ่กว่าห้องนอนอะแล้วแบบผมก็มากับพี่อุ้ยคือแบบไอ้เหี้ยเฮ้ยกูว่าห้องเนี้ยน่าอยู่กว่าห้องนอนคือแบบเอาเบียร์มานั่งกินข้างในอะ
เอาจริงๆเนี่ย มีผ้าปูที่นอนมีผ้าห่มไหมผมนอนในนี้ได้เลยนะ
นอนได้เลยนะ
ไว้สำหรับคนเมาเลยนะ
ใช่ส่วนข้างนอกก็เป็นสระครับ ตื่นเช้าครับ ตอนนี้ 6:30 พี่แว่นเดินไป ที่หาด หาที่วิ่งหน่อย สวยมากครับที่นี่ ความยาว ของหาด ไอ้เหี้ยสุดละ วิ่งไม่ได้ สั้นเกิน เดี๋ยวผมอาจจะวิ่ง ข้างนอก <laughs> น่ารักเชียว จุดวิ่งจริงๆครับเป็นทางเข้าโรงแรมเมสันนะฮะ ยาวดีประมาณ 700-800 เมตร 700 เมตร วัดจากนาฬิกานะพี่แว่นวิ่งมาแล้วรอบนึง ได้อยู่นะ กินมื้อเช้ากันนะครับมีพี่อุ้ย โคตรหล่อโคตรเท่โคตรอันตรายครับวายร้าย FiveM
แน่นอนครับ
ตื่นวันนี้แกตื่นนะ
กินอะไรเข้มๆ
<laughs> เช้าเช้านี่ต้อง spark ด้วยอะไรเข้มๆหน่อย
อันนี้ครับ
ชาไทยใส่นม
<laughs> จะชีวิตจะได้สดชื่นขึ้นหน่อย
ข้างหลังเป็นพี่โคนะฮะ พี่อาร์พี่ไก่นั่งแล้วนั่งติดกันหมดเลย เขาเรียกว่าอะไรนะบังทอน
วอนทอน
<laughs> บอนทอนซุปมันก็คือเกี๊ยว
เกี๊ยวหมู
ใช่สิ
วอนทอน
เอกเมเดริกครับเขาบอกว่าทีเด็ดที่นี่ เบิ่มเบิ่มนะฮะ ต้องเพิ่มใช่ไหมชีวิต
ขาดมันไม่ได้
<laughs> ต้องเบคอนมาเพิ่ม
นี่มันก็เยอะเกินเลย
สลัดอะโวคาโดเอาไปพี่ หยิบอันดูเขียวมากเลยตอนเนี้ย ไหนไหนไก่วะ <laughs> นี่เหี้ยอะไรเนี่ยเขี่ยทิ้ง
น่าไก่เลยจ้ะ นะพี่ไม่จิ้มมันนี้เลยฮะ
ดี ไม่เขียว
พี่ต้องปั่นน้ำ
เหลืองเลยนะ
พี่ต้องปั่นน้ำสลัดขึ้นมาด้วยเลย
ใช่หรอ
อืม
เออว่ะ
นี่เอาอยู่นี่เอาหูมา
หวานหวาน
ไม่เป็นเลย
แก้วกะเพราครับ
วันรอบที่สอง
รอบที่สองแต่วันนี้ คนไม่เยอะครับ
ขอข้าวเน้นๆฮะ
มาแล้วครับอันนี้ร้านอะไรนะแก้ว
แก้วกะเพราปู
แก้วมรกต
เฮ้ย
โกรธใครมาปะเนี่ย
ผมมันเลยนี่
อันนี้กะเพราปูกะเพรากั้ง
ทอดมันปู
ทอดมันปู
อยากให้ดู
ที่บ้านอาจารย์สั่ง
กะเพรา นี่จานละ1,500นะฮะ
โอ้โห
เตรียมได้เลยอ่ะงั้นถ้าอยู่กรุงเทพ
อยากให้ดูฮะ detail จำนวนต่างๆ
สุดๆๆต้องตักป้าต้องตักป้า
คือมันมีแต่กั้งอ่ะ
ซีฟู้ด
เครื่องปรุงมันแทบไม่มีเลยอ่ะ
มันเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดป่ะอุ้ย มันคือน้ำจิ้มซีฟู้ด เลยเหรอ
ตอนเลยจะเต็มแล้ว
หมูป่าผัดเผ็ด
หมูป่า ไข่เจียว
เชลกระเทียม
หอยเชลล์
ไข่เจียวน่ากินเลยที่จริง
ไม่ตายเถอะมื้อนี้ บอก
Bill please
บิลพลิส
Bill please Check please เก็บตังค์
เรียกเซลเออร์ด้วย
ทำอะไร
อร่อยครับแต่อาจจะ ผัด
เฮ้ยมันเหลือชิ้นเกรงใจเหรอ
ติดมันนิดนึง ติดมันนิดนึง เผลอๆใช้น้ำมันหมูผัดด้วยว่าเข้าเนื้อจะอร่อยกว่าน้ำมันพืชนะใช้น้ำมันหมู พี่วิจะกลับแล้ว
มองคุย
เอ้าโหดสัตว์
โอ้โหแค่ตัดผมว่าเห็นตัวเองแล้วรับไม่ได้ว่ะ
ร้านอะไรนะร้านอะไรลาดพร้าว
ลาดพร้าวบาร์เบอร์
<laughs> กลับแล้วครับ นั่งทำงานกัน ไว้มาใหม่ มันดีอาทิตย์นี้ ติดตามถ่ายทอดสดของพวกเราได้ที่ www.twitch.tv/fpsthailand ทั้งเกมทั้ง e-sport และไลฟ์สไตล์รอคุณอยู่ครับ